ค่ะ สวัสดีค่ะ เรามาติดตามชมนะคะ บ้านสวนน้องปริญมะปราง นอกจากเราจะปลูกผักหวานป่า ตามคันนาแล้ว เรายังปลูกไม้ผลต่างๆด้วย ว้าว ค่ะ ก็จะมีส้มโอนะคะ ส้มโอสายพันธุ์ต่างๆ อันนี้จะเป็นเนื้อสีแดงนะคะ ส้มโอต้นนี้จะเป็นเนื้อสีแดง ปีนี้ให้ลูกดกค่ะ แต่ว่า ลูกไหนที่ไม่แข็งแรงเขาก็จะสลัดลง ค่ะร่วงทิ้ง กำลังน่ารักเลยค่ะ ส้มโอ นอกจากส้มโอแล้วเรายังมีลิ้นกี่ด้วยนะคะ ลิ้นกี่ หมดฤดูแล้วเก็บลูกไปแล้ว แล้วก็จะมีมะไฟค่ะ มะไฟเหรียญทอง ค่ะ อันนี้คือลองกองนะคะ เรามีลองกอง ลองกองจะคู่กับเงาะ เงาะปลายนา เนี่ยค่ะ คือเงาะปลายนาที่เราปลูกไว้ เงาะโรงเรียนนะคะ แต่ปลูกอยู่ด้าน ท้ายของแปลงนา อ่าส่วนด้านบนนั้นจะเป็นที่พักอาศัยเป็นบ้าน ด้านนี้จะเป็นด้านล่างของแปลงนา ค่ะ แล้วก็จะมีต้นผักหวานป่าแซมกับต้นลองกองนะคะ ต้นมะขามเทศเป็นพี่เลี้ยง ปลูกไว้ที่คลองส่งน้ำ ต้นไม้ที่เราเห็นอยู่ด้านหลังคือต้นพะยุงนะคะ ค่ะ ต้นพะยุง เป็นป่าธรรมชาติ รกหน่อย เข้าไปใกล้ไม่ได้เลยค่ะ ยุงเยอะมาก ค่ะ ต้นพะยุงยางนา เรายังไม่ได้ ไปตัดหญ้าแปลงนั้นเลย เพราะว่าที่เรากว้างมาก คนที่ตัดหญ้าแทบจะไม่ได้พักเลยค่ะ ตัดฝั่งนี้ขึ้นฝั่งนั้น ค่ะ เรามาชมนะคะ จะมีเงาะ มีลองกองนะคะ ก็จะมีส้มโอ แซมๆกันไปค่ะ จะมีต้นผักหวานป่า ต้นส้มโอ ค่ะ สลับกันไป ลองกองจะมีประมาณสิบกว่าต้นค่ะ กำลังแตกยอด ปีที่สามย่างเข้าปีที่สี่นะคะ ตรงนี้ที่เราปลูกยังไม่เคยเห็นลูกเลยค่ะ เพราะว่าน่าจะต้นเขายังเล็กอยู่ แต่ว่าใบสวยนะคะ ใบสวยยอดสวย ค่ะ ลุ้นมาก ปลายนาและที่เรามีก็คือเงาะลองกองส้มโอ ผักหวานป่า ค่ะ เงาะก็กำลังสวย จริงๆเงาะเราได้ทานแล้วนะคะ ปีที่แล้ว แต่ทีนี้ด้วยกิ่งเขาไม่ค่อยสมบูรณ์ มีแมลงมีด้วงมากัดกินกิ่งให้เขาร่วงหักออก เราก็เลยทำสาวเขาค่ะ เพราะว่าเราไม่ได้ฉีดพ่นยาฉีดพ่นสารเคมีสวนเราทำแบบอินทรีย์ค่ะ จะมีลองกองมีเงาะ อันนี้กิ่งนี้หักลงมาใส่กิ่งพยุงค่ะ โอเค ค่ะ มีอะโวคาโดนะคะมีอะโวคาโดแซมเข้ามาด้วย ค่ะ อะโวคาโด แปลงนี้คุณลุงตัดหญ้าให้สะอาดสะอ้านแล้วนะคะสามารถเดินได้ สะดวกเลย ค่ะอันนี้จะเป็นต้นผักหวานป่านะคะ ต้นเงาะ ค่ะฝั่งโน้นก็จะมีส้มโอด้วยค่ะมีส้มโอ คู่ก็ไปกับไม้พยุง นี่ก็จะมีมะไฟนะคะต้นมะไฟ <coughs> ปีที่แล้วดกมากนะคะมะไฟต้นนี้ ค่ะ ตัดแต่งกิ่งออกให้เขาโปร่งๆหน่อยเพราะว่าหน้าฝน ยุงเยอะค่ะ นี่อันนี้คือมะนาวทูนเกล้าไร้เมล็ดนะคะ ลูกเขาจะใหญ่มากชุดปีที่แล้วดกมาก ต้นนี้เกือบห้าสิบลูกนะคะ ห้าสิบหกสิบลูกไม่ขาด ชุดนี้อาจจะจับลูกไม่ดีเท่าไหร่ไม่เยอะ ค่ะเป็นมะนาวทูนเกล้าไร้เมล็ด ค่ะ ส่วนนี้โปร่งสบายค่ะสามารถเดินเล่นได้ทั้งวันเพราะว่าถ้าช่วงกลางวันบรรยากาศ อ่าก็จะมีร่มไม้ด้านบนค่ะแล้วก็พรางแสงให้เราสามารถเดินชมสวนได้ รอบๆก็จะเป็นคลองน้ำนะคะคลองไส้ไก่ อีกฝั่งหนึ่งก็จะมีต้นพยุงต้นกระท้อนค่ะ พยุงกระท้อน มะขามหวาน ค่ะแต่ว่าเริ่มกิ่งก้านสาขาแตกกิ่งเยอะมากเราไม่ได้ไปตัดแต่งกิ่งปล่อยให้เขาขึ้นตามธรรมชาติไปก่อน ค่ะ ก็จะมีมะนาวนะคะมะนาวแซมๆมา ปลูกใหม่เผื่อวันไหนที่เราต้องการใช้มะนาวขาดตลาดเราก็ จะได้มีของเราไว้ทานเองทำอาหาร ค่ะ น้ำกำลังเริ่มเยอะแล้วนะคะ น้ำเริ่มเยอะ ค่ะ ต้นไม้เขียวอุดมสมบูรณ์ค่ะเพราะว่าเขาจะมีน้ำหล่อเลี้ยงทั้งอยู่ในส่วนของแปลงนา แล้วก็น้ำในส่วนของคลอง ไส้ไก่ที่เรามี ค่ะ อันนี้ฝรั่ง ฝรั่งสีแดง อันนี้ยังไม่ออกลูกเลยค่ะ ที่ตั้งแต่ปลูกมา <laughs> ยังไม่ให้ลูกเลย แล้วก็จะมีอะโวคาโด อะโวคาโดต้นนี้เริ่มโตมากแล้วนะคะ อายุสามปีกว่าเกือบสี่ปีนี่โตมากแล้ว แต่ก็ยังไม่เห็นลูกเลยค่ะ เราปลูกจากเมล็ดนะคะ อะโวคาโด สวยมาก สูงเกือบ จะสิบเมตรแล้วมั้ง แต่ว่ายังไม่ให้ลูกเลยค่ะ แต่ว่าเขาน่าจะ อุดมสมบูรณ์จนเกินไปหรือเปล่า <laughs> ใบเยอะ แต่ว่ายังไม่ให้ลูกเลย เดี๋ยวรอลุ้นว่าลูกเขาออกมาจะเป็นยังไง ปลูกจากเมล็ดนะคะ แทบจะจำสายพันธุ์ไม่ได้เลยว่าคือสายพันธุ์อะไรต้องรอลูกเขาออกมาก่อน ค่ะ ต้นยังไม่สมบูรณ์ เราก็เลยตัดทิ้ง เขากำลังแทง หน่อใหม่ออกมา ค่ะ ฝั่งนี้จะเป็นอะโวคาโดเยอะค่ะ จะเป็นอะโวคาโดที่เราปลูกแซมๆไว้ มีอะโวคาโด มะม่วง ต้นยางนา ปลูกอยู่ บนภู บนเขา บนคูนา รอบๆแปลงนา ค่ะ ยังไงก็ถ้าชื่นชอบธรรมชาติ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามด้วยนะคะ บ้านสวนน้องปรินมะปราง จะลงคลิป อ่า ดีๆ บรรยากาศสดชื่นสดชื่น ค่ะ ให้ท่านที่ชื่นชอบธรรมชาติได้ชื่นชม ค่ะ ชิลๆในวันหยุด นะคะ วันนี้ขอให้ท่านสุขภาพแข็งแรง โชคดีกันทุกคนนะคะ รักษาสุขภาพช่วงหน้าฝน อย่าให้เป็นหวัด อย่าให้เป็นไข้ ช่วงนี้โควิดกำลังระบาด ขอบคุณที่รับชมและสวัสดีค่ะ